ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ได้สร้างรหัสใหม่ขึ้นมานะครับ เป็นรหัสตัวใหม่ของผมเลยนะครับ สร้างมาแรกๆมันก็จะได้ชุดนี้นะครับ แล้วก็ตัวละครหนึ่งตัวนะครับ คือแรกๆผมไม่ได้อัดนะครับ ผมเล่นมาจนถึงแรงโกนะครับ ผมค่อยมาอัดนะครับ เดี๋ยวมันจะเสียเวลาเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มในเกมแรกกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับผมในเกมแรกมันก็จะมีแต่บอทนะครับ ในเกมแรกมันจะมีแต่บอทนะ มันไม่มีคนนะครับ เกมแรกก็ยิงๆไปก่อนนะครับ นี่แน่ เอ้ยไม่โดนวะ นี่แน่
Killing spree.
หมดตี้เฉยดูดิ นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ล้มไปดิล้มไปดิล้มไปดิ โอ้ย scope ไม่ล็อกวะ นี่แหละยิงกระบอก scope มันไม่ค่อยล็อกเท่าไหร่นะ มันไม่เหมือนคนนะมันไม่เหมือนคนเรายิงกันนะ โอ้ยโอ้ยตัวไหนยิงข้างหลังวะ
Killing spree.
นี่แน่ยิงใครหัวแตกไปดิ ยิงใครหัวแตกไปดิ เหลือตัวสุดท้ายครับ เหลือตัวสุดท้ายเหลือตัวสุดท้าย ผมพากย์ไม่เก่งเหมือนช่องอื่นนะครับ ก็อย่าว่ากันนะครับ ไม่รู้ว่าช่องอื่นเขา พากย์กันยังไงอะ <laughs> พูดคนเดียวเนาะ พูดคนเดียวผมพูดไม่ค่อยเป็น ผมพูดไม่ค่อยเป็นอะ ผมพูดไม่ค่อยเก่งอะ ตัวสุดท้ายมันวิ่งหนีอะ นี่แน่เก็บตี้ แล้วก็ได้บูย่ามานะครับ เกมนี้เราก็ได้บูย่ามาได้สามสิบเจ็ดคิวนะครับ สามสิบเจ็ดคิว ดูที่บวกเท่าไหร่ แรงโกหนึ่งบวก บวกมาร้อยห้าแต้มนะครับ โอ้โห เยอะเหมือนกันแล้วเนี่ย แล้วก็ขึ้นมาโกสองแล้วนะครับ ก็ถือว่าบวกเยอะเหมือนกันนะครับ ช่วงแรงโกเนี่ยมันบวกเยอะนะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปต่อในเกมเกมที่สองนะครับ เกมที่สองผมลงมาผมก็ได้ เอ เค กับฟาร์มานะครับ แล้วก็ยิงไปตัวหนึ่งนะครับ เอ้ย เหมือนว่าจะมีคนอยู่แถวนี้อีกนะ ไม่ใช่คนดิบอท เอ้ย นี่ไงอยู่ข้างหลังเรา โอ้ย ดูดิสโคปมันไม่ล็อกอ่ะ นี่ไงล้มไปดิ แล้วก็ซ้ำไปนะครับ
Double kill.
เอ้ย แล้วข้างหน้ามีคน ปัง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 ล้มไป
Dominated.
เออ แล้วมีคนอีก ผมฟัน โอ้โห โดนซอกไปนัด ผมตายไปนะ หัวแตก ทำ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  เอ้ยมีตัวอีก หัวแตกเก็บมอตตี้มอตตี้เฉยดูดิ แล้วเกมนี้มีคนผสมด้วยนะ เออนี่ไงโอ้แล้วผมก็โดนเขายิงตายไปนะ <laughs> แล้วเข้ามาสี่หนึ่งเลยนะครับเหมือนกันเลย แล้วเกมนี้ผมได้มาเก้าคิวบวกแค่สองเองนะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปต่อในเกมที่สามกันเลยดีกว่าครับ เกมที่สามผมลงมาผมเจอ เอ เค อีกนะครับแล้วก็ยิงบอทตายไปตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มีบอทวิ่งมาหาผมอีกตัวหนึ่งผมก็ยิงยิงยิงเขาแต่ยิงไม่โดนอ่ะ เออ scope เหมือนเหมือนจะไม่ล็อกบอทนะ ต้องต้องวางเป้าดีๆอ่ะถึงจะถึงจะยิงโดนมันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ แล้วผมก็ยิงเขาดาวลงไปอีกแล้วมีบอทวิ่งมาเข้ามาอีกตัวหนึ่ง ก็ยิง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 แต่ไม่โดนนะเออ ก็น็อกไปอีกตัวหนึ่งแล้วก็มีตัวอีกยิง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  น็อกไปอีกน็อกไปสองนะครับ แล้วก็มีคนข้างหน้าผมอีกนะครับแล้วก็ยิงหัวแตกไป ยิงอีกซ้ำ แล้วก็มีตัววิ่งมาอีกก็ยิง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  นี่ไงล้มไปดีแตกหมดตีเฉย เกมนี้ก็จะมีมันก็มีบอทด้วยมีคนด้วยนะครับ ผมก็ พวกนี้น่าจะเป็นบอทนะครับ ที่ผมยิงอยู่เนี่ยน่าจะเป็นบอทนะ เออคนหรือเปล่าวะเนี่ย เพราะผมก็ยิงมั่วเลยไม่รู้บอทไม่รู้คนเลยนะไอ้ที่วิ่งหนีเราน่าจะเป็นบอทนะครับ ถ้าคนยืนยิงเฉยๆน่าจะเป็นคนนะ ไอ้พวกนี้น่าจะเป็นบอทนะวิ่งหนีนะ นี่แน่นี่แน่เอ้ยไม่น็อกวะ นี่แน่นี่แน่น็อกไปดิไปดิน็อกไปดิ ทำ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  จังหวะนี้ได้มาสิบเจ็ดคิวแล้วนะ จังหวะนี้มีคนข้างหน้าผม ตัวนี้เป็นคนนะ แล้วก็เล่นเป็นด้วยเว้ยเว้ยเว้ย นี่เป็นผู้เล่นเก่าแล้วเนี่ยแต่งตัวมาเหมือนบอลเลย นี่ไง หัวแตกเฉยดูดิ โอ้ยอย่างเวอร์อะ แฮกด้วย แล้วเกมนี้บวกมาสามสิบเอ็ด มาสิบเก้าคิวนะครับ damage ห้าพันกว่า แล้วก็ได้รับของอีกนะครับเกมนี้ หลังจากเราเล่นมาสามเกมแล้วก็ได้รับของแล้วก็อัพเลเวลเป็นเลเวลยี่สิบสี่นะครับ แล้วก็ได้หมวกมายี่สิบสี่วัน แล้วก็ได้ตัวละครมาเยอะแยะนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาใส่ตัวละครกันดีกว่าเอาเคลลี่ไป แล้วก็เอาอะไรไปอีกวะ แล้วก็แม็กซิมแล้วกัน แม็กซิมแล้วก็มาโล แล้วก็ เอาเอาครูไปแล้วกันนะตัวประจุดเนาะเอาตัวประจุดไปดีกว่าเราจะรู้ว่าคนอยู่ไหนเนาะ skin กดใช้นะ เพราะว่าเรามีตัวเดียวเราเลือกไม่ได้ โอเคเดี๋ยวตัวละเออตัวละครสัตว์เราเอาจิ้งจอกไปนะครับ เอาสุนัขจิ้งจอกไปนะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปต่อในการเกมที่สี่เลยนะครับ โอเคครับในเกมที่สี่เราเราก็จะเริ่มเจอคนเยอะขึ้นแล้วนะครับ แล้วลงมาผมได้ เอ็ก เอ็ม แปด นะครับ มาใน เอ็ก เอ็ม แปด แล้วผมก็วิ่งฟาร์มไปเรื่อยๆเอ้ยแต่ว่าเจอคนลงมาเพิ่งลงนะเนี่ย แล้วตัวนี้มันเป็นคนนะเนี่ยเอ้ยตังไอวอลเป็นด้วย น่าจะเป็นคนนะครับ เอาไปไหนวะ โอ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงไปไหนหนู เฮ้ยนี่ไงตัวนี้ก็คนนะ หัวแตกไปหนึ่ง โอ้ยไม่น็อกไอตัวนี้มันถึกจังวะ น็อกไปดี
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
แล้วผมลงมาผมเก็บไปสอง เพราะว่าสามตัว ตัวที่โดดร่มน่าจะเป็นบอทนะครับ แล้วตัวนี้ก็ตัวนี้ก็น่าจะเป็นบอทนะ ตัวนี้เป็นบอทไอ้สองคนที่เรายิงก่อนหน้านี้เป็นคนนะครับ เกมนี้เราก็เจอคนเยอะขึ้นนะครับ
Double kill.
เพราะว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่สี่แล้วเนาะ เราก็อยู่แรงโกแล้ว ก็เริ่มจะเจอคน
Triple kill. Quadra kill.
เฮ้ยนี่ไงไม่น็อกไอ้นี่เป็นคนนะเนี่ย น็อก ก็ตัวตัวนี้เป็นคนด้วยนะเนี่ยดูดิ
Team Wipeout.
นี่ไงเก็บหมดตี้นี่ไงคนดูสี่คนใช่เลยตีมันแน่ๆเลย
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
คนดูแล้วตัวนี้เป็นบอทนะ
Rampage.
นี่แน่ดูเราอยู่สามคนนะ คนหนึ่งออกไปแล้ว
กำลังยึดคลังแสง
แล้วสองคนมันดูผมไม่ออกเลยนะ ตัวนี้จะเป็นบอทนะครับมาเฝ้าเฝ้าคลังแสงเนี่ย เออ
Killing spree. Killing spree.
ตัวนี้เป็นบอทนะแล้วสองคนนี้เขาดูผมไม่ออกเลยนะ
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
ผู้เล่นใหม่อะไรจะตึงขนาดนี้คิดว่านะ เขาน่าจะคิดว่าแบบนี้นะครับ
Killing spree.
แล้วผมยิงหัวไป แล้วมีตัวนึง สโคปไปล็อกโอ้ยสโคปไปล็อกอีหนูสโคปไม่ล็อก โอ้ยตัวนี้น่าเป็นบอทนะสโคปมันไม่ล็อกอ่ะบอทมันจะวิ่งหนีเราแบบ เวลาเรายิงอ่ะสโคปมันจะไม่ค่อยล็อก
Killing spree.
มันเป็นอะไรก็ไม่รู้อะผมก็ไม่รู้กับจี
Killing spree.
เอ็ม นะครับ จี เอ็ม ปรับมานะครับ แล้วมีคนข้างหน้าผมตัวสุดท้ายบ้างไงเกมมตี้รับบูย่ามาอีกนะครับ เกมที่สี่เราก็ได้มา กี่คิวอะแต่ว่าบวกบวกเขาเยอะเลยนะ บวกบวกแปดสิบห้านะครับ โกสามแล้วนะครับ แล้วมาสี่สิบคิว damage หมื่นกว่า โอเคครับ รอดูในเกมต่อไปใน อี พี หน้าเลยนะครับ สำหรับวันนี้ เจอกันเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ